สวัสดีครับผม วันนี้จะมาเปลี่ยนครับของแต่ง 1 ชิ้นนะครับ ในรถ Honda CB 500X ปี 2022 นะครับ เสืบเนื่องมาจากผมซื้อรถคันนี้มาแล้ว เวลาขี่มอเตอร์ไซค์ทำความเร็วประมาณ 80 90 หรือ 100 ขึ้นไปเนี่ย ลมมันปะทะหัวปะทะหมวกกันน็อกมากพอสมควรนะครับ ผมสูง 170 มันปะทะหัวมากๆ ลมวิ่งชนหมวกกันน็อกมากๆ มันทำให้เราฟังเสียงอื่นไม่รู้เรื่องนะครับ มันดูเป็นภาระสำหรับการขี่มอเตอร์ไซค์ทัวริงนะครับ หรือขี่ทางไกลนะครับ มันจะหูอื้ออึงไปด้วยเสียงลมตลอดเวลานะครับ มันอาจจะเป็นไปด้วยว่าชิลหน้าของ 500X มันนะครับ มันเฉียง มันไม่ค่อยตัดลมเท่าที่ควรนะครับ อันนี้ความรู้สึกของผมครับสรีระผมมองว่ามันตัดลมไม่ได้ดีเท่าที่ควรครับ ก็เลยหาชิลแต่งนะครับ ชิลสูงที่สามารถตัดลมได้ดีครับ ก็ไปหาในเว็บไซต์ หาใน Shopee หาในร้านออนไลน์ส่วนใหญ่นะครับ ก็ไม่เจอที่ถูกใจครับ ก็เลยมาเจอกับยี่ห้อหนึ่งก็คือยี่ห้อ GV หรือเรียกว่า GV ไม่แน่ใจนะครับ ก็ราคาอาจจะแรงนิดนึง แต่เดี๋ยวเราลองมาครับเปลี่ยนชิวหน้าจากของเดิมโรงงานเป็นของ GIVI ดู แล้วลองมาดูความเปลี่ยนแปลงว่ามันจะตัดลมได้มากน้อยแค่ไหนครับมันมีความต่างอย่างไรบ้าง เดี๋ยวจะรีวิวให้เพื่อนดูครับ ก่อนนี้ก็เดี๋ยวจะไปติดตั้งก่อน ติดตั้งให้เรียบร้อยก่อน แล้วเดี๋ยวมาจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งโอเคครับ โอเค นี่ได้มาแล้วนะครับ สั่ง windscreen นะครับ หรือชิวหน้าของ Honda CB 500X นะครับ ตรงรุ่นของยี่ห้อ GIVI นะครับ หรือแบรนด์ GIVI นะครับ เป็นทรงสูงทรง touring สั่ง 3 มันได้นะครับ ร้านก็ ให้ความร่วมมือนะครับบริการดี นะครับ ตอนแรกร้านนี้เขาไม่มีนะครับ ไม่มีชิลตัวนี้ หรือมีก็ไม่รู้นะ ไม่อยู่ในหน้าร้านค้านะครับ ต้องแชทไปถามเขาว่ามีรุ่นนี้ไหม เขาก็ไปหามาให้นะครับ สรุปมีนะครับ ก็เลยสั่งมานะครับ เดี๋ยวจะมา unbox ให้ดูว่า ข้างในมี อะไรบ้างนะครับ มี ชิ้นส่วนมีวัสดุอะไรบ้างนะครับ กล่องใหญ่มากครับ กล่องใหญ่มาก ใหญ่ ประมาณนี้เลย ใหญ่โตกว่าชิวอีกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรมีข้างในมามีอะไรข้างในบ้างนะครับ แม่สนใจมาช่วยกันรีวิวไหม <laughs> ครับแพ็คสินค้ามา อย่างดีนะครับ ส่งไว ร้านไหนเดี๋ยวผมแปะใต้ลิงก์ให้นะครับ ไปดูราคาไป ติดต่อสอบถามกันเอาเองนะครับ เปิดมาแล้ว โอเค นี่ นะครับ ก็ แพ็คมาอย่างดีนะครับ มีตัวกันกระแทก ทำเป็นบับเบิ้ล แต่ข้างในก็ไม่ได้มี อะไร ดูว่า ไม่มีน็อตอยู่เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่ง โอเค โอ้ ถือว่างานดี งานดีเลยนะครับ ของ GIVI ชิวใสเจ้า ผมชอบใช้ใสนะ เพราะว่า เท่าที่ดู ไม่หลอกตานะครับ วัสดุดีหนา ดูแข็งแรง นะครับ นี่ สวยครับสวย แต่ถ้าไปติดตัวรถนี่สูงระดับหนึ่งเลยนะ ถ้าเทียบกับ ชิวเดิม ให้ดูชิวเดิม อันนี้ ชิวเดิมนะ อันนี้ ชิวใหม่ อย่างสูงอะครับ สูงเลยนะครับ เชื่อว่า เรื่องลมจะไม่มีปัญหาอีกต่อไป นะครับ โอเค ขอตัวเดี๋ยวดูใกล้ๆอีกที นะครับนี่มีรูน็อต4รูนะครับ มีรูน็อต4รู นะครับ ตัวชิวก็หนาระดับหนึ่งเลยนะครับ ดูแข็งแรงดูเหนียวนะครับ ดูทนทาน นะครับ แล้วก็จะมี สติกเกอร์ นะครับ บอกอะไรบ้างอะ Made in acrylic เหรอ acrylic material acrylic material This windscreen is made in acrylic material นะครับ แล้วก็ มี บอกในเรื่องของ ตาควบคุมมาตรฐาน นะครับ GIVI Control Quality นะครับ ผมชอบชิวตรงอย่างหนึ่งคือ มันเล่นสีดำตรงนี้ด้วย นะมันไล่เฉดสีดำขึ้นไป นะครับ แล้วก็ไปใส นะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นสีใสเลยสักทีเดียวทั้งหมดนะครับ มันก็ดู ไม่มีอะไร ครับ อันนี้เล่นสี แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น อะไรสักอย่างเตือนพวกอะไรพวกนี้ นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอตัวไปติดตั้ง ก่อน แล้วเดี๋ยวจะ ถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะครับ โอเคครับ อันนี้เราก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ ชิวหน้า GIVI นะครับ โอเค ลักษณะมันก็ จะเป็นแบบนี้นะครับ คือสูงกว่าชิวเดิม หลายเซนอยู่นะครับ ชิวนี้จากที่วัดจากที่ทาง ร้านค้าให้ข้อมูลมาก็คือ สูงประมาณ 580 มิลลิเมตรนะครับ เพราะว่าสูงกว่าชิวเดิมเกือบ 10 เซนนะครับ ก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้ ถามว่าน่าเกลียดไหม ก็ดูเอากันนะครับเพื่อนๆว่า เป็นยังไง แล้วแต่ความชอบนะครับ แต่ถ้าการใช้งานผมว่า ตอบโจทย์และมีประโยชน์นะครับ โอเคนะครับ ส่วนความกว้างนะครับ ส่วนความกว้าง จากตรงนี้ ถึง ตรงนี้ นะครับ ผมไม่มีตัวเลขนะครับ ในข้อมูลก็ไม่ได้แจ้งเอาไว้ แต่กว้างกว่า ชิลเดิมนะครับ กว้างกว่าชิลเดิมของโรงงานนะครับ ผมมองว่า มันดูสวยดีนะ มันดูรับกับ แฮนด์ นะครับ มองจาก มุมนี้ มันจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ มันมืดๆ เพราะว่าข้างนอก ฝนจะตกผมเลยมารีวิวข้างใน นะครับ เนี่ยมันจะบานออก กว้างกว่าชิลเดิมแน่นอนนะครับ สูงประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูองศา ครับของการนั่ง ขึ้นไปนั่งดูว่า มันจะ มุมมองเป็นยังไง นี่นะครับ มุมมองก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ ผมชอบเป็นฟิล์มใสเป็น ชิลใสนะ เพราะว่าเวลา เราขับขี่ทุกสภาพ อากาศทุกสภาพ ไม่ว่าจะเป็น ฝนตกแดดออกหรือว่าตอนกลางคืนนะ มันจะได้ มองทัศนวิสัยได้ชัดเจนนะ ซึ่งจากการที่ผมได้ไปลองขี่แล้ว นะครับ ผลปรากฏว่าโอ้ มีความแตกต่างจาก ชิลเดิมมากพอสมควรนะครับ ขี่ชิลเดิมเป็นยังไง ลมปะทะ ตู่ปะทะหน้าปะทะหมวกกันน็อก ขี่แล้วรู้สึกว่า ถ้าออกไปขี่ทัวริงหรือขี่ทางไกลข้ามจังหวัด ผมว่าเหนื่อย นะครับ เหนื่อย ที่จะต้องรับภาระกับลม เหนื่อยที่ต้องรับภาระกับเสียงที่เข้ามารบกวน ในหูของเราในหมวกกันน็อกของเรา ซึ่ง เราจะไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์เลย นะครับ เราจะไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์เลย เพราะลมพัดกระพือ เสียงรบกวนเข้าหมวกกันน็อกตลอดเวลา นะครับ มันทำให้บั่นทอนการขับขี่ของเราครับ เราอาจจะ ขี่ไม่สนุกนะครับ มันมีผลมากเลย นะครับสำหรับใครที่ คิดว่าเฮ้ยทำไมขี่ CB 500X แล้ว รู้สึกว่ามันขี่ เหนื่อย มันมีลมเข้ามาปะทะหมวกกันน็อกมาก ลองเปลี่ยนชิลดูครับ ลองเปลี่ยน windscreen นี้ดูนะครับ มันช่วยได้เยอะเลยนะครับ ผมขี่ที่ความเร็วอยู่ที่ประมาณ พอเปลี่ยนชิลใหม่นะ ผมขี่ที่ความเร็วอยู่ที่ประมาณ 80 90 100 110 120 130 ไปจนถึง 130 เนี่ยผมว่า มันนิ่งๆเลย มันไม่รู้สึกอะไรเลย ลม เลยผ่านข้ามหัวไปเลย นะครับ เพราะว่าผม ปรับไอ้นี่ขึ้นมาอีกนะครับ ปรับล็อกของตัวปรับชิวหน้าให้ขึ้นมาอีกล็อกหนึ่งมันปรับได้2ระดับ ระดับล่างกับขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับผมปรับขึ้นมาสุดแล้วนะครับ แล้วก็ชิวมันสูงด้วยนะครับ ขี่ความเร็ว130เนี่ยผมว่าเฉยๆมากรู้สึกแตกต่างจากชิวเดิมแล้วก็ ขับขี่ได้ดีขึ้นนะครับไม่ว่าเราจะเปิด บลูทูธฟังเพลง หรือแม้แต่กระทั่งคุยโทรศัพท์ นะครับกับเพื่อน นะครับก็ ฟังรู้เรื่อง ฟังชัดเจนเสียง ไม่มีเสียงแทรกเสียงอะไรไม่มีเสียงลมเข้ามา ครับทำให้เรา รู้สึกสนุกกับการขี่มากขึ้นนะครับ อันนี้เป็นข้อดี ของการ ติดตั้งชิลทรงสูงนั่นเองส่วน CB 500X ความเร็ว140 150 ขึ้นไปเนี่ย นี่ตัว 2022 นะผมก็ยังรู้สึกว่ามันยังมีอาการ เวอร์ๆหน้าร่อนๆเบาๆอยู่บ้าง ครับ ด้วยตัวผมเองไม่ได้เป็นคนขี่รถเร็วอยู่แล้วก็ แค่120 130ผมก็ว่าเร็วแล้วนะครับ ผมขี่ทางไกลยืนพื้นกับเพื่อนก็ แค่90 100 110แซง รถบรรทุกก็แค่120นะครับ นอกนั้นก็จะขี่ช้าๆนะครับเพื่อความปลอดภัย ซึ่งตัวชิลเนี่ย เขาก็จะมี เตือนมานะครับว่า รองรับความเร็วที่130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่ ประมาณนี้ซึ่งผมก็ว่า130ก็เร็วแล้วเนาะ นี่นะครับ สวยงามนะครับเดี๋ยวจะถ่ายรูปสวยๆ ให้ดูอีกทีหนึ่งครับในที่สว่างๆนะครับ ก็สรุปนะครับ คนที่ออก CB 500X ไม่ว่าจะเป็นปี 19 20 21 จนถึง 22 ปัจจุบัน นะครับ ผมว่าการเปลี่ยนชิล มัน เหมือนเปลี่ยนฟีลลิ่งรถ ทำให้เราสามารถ ขี่รถได้ยาวนานขึ้นขี่สนุกขึ้นนะครับ จากชิลเดิมเนี่ยผมรู้สึกไม่ค่อยโอเค ผมเคยขับ Versys X300 นะครับรุ่นก่อนหน้านี้ผมเคยขับ ของ Kawasaki Versys X300 ผมมองว่าชิลเดิมเขาเนี่ย แค่ชิลเดิมเขาเนี่ย ตัดลมได้ดีกว่าชิลโรงงานของ CB 500X อีกนะครับ ลมเลยข้ามหัวไปไม่รู้สึกอะไร แต่พอมาขับ Honda CB 500X รู้สึกว่า ชิลเก่าเขาเนี่ยมัน ปะทะหัว มากจนเกินไปนะครับ ก็ เลยเปลี่ยนชิลดีกว่า นะครับก็ ทรงนี้เลย ผมว่าถ้าถามว่าสมัยก่อนผมก็ไม่ชอบชิวทรง00นะ มันดูสูงเกินไป มันดู ไม่ค่อยแมทกับตัวรถ แต่พอเราได้ใช้งานจริง ๆ แล้ว พอเราได้ใช้งานจริง ๆ แล้ว ผมว่า มันเป็นประโยชน์ และตอบโจทย์มาก ๆ นะครับสำหรับ สายเดินทางทัวริงเดินทางข้ามจังหวัดนะครับ โอเค ผมก็ขอจบการรีวิว นะครับชิวหน้า GIVI ของ CB 500X ปี 2022 จริงๆ มาใส่ตั้งแต่ปี 2019 ถึง 2022 เลย นะครับ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ ก็ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ